สิงห์ศรีสะเกษ ‘กวาง ไตรศุลีจากทำเนียบสู่คลองหลอดนั่งเลขามท.หนูบ้านใหญ่กันทรลักษณ์ส่งเข้าประกวด ‘กวาง ไตรศุลีโตจากตระกูลการเมืองไตรสรณกุลบ้านใหญ่แห่งแดนภูเขาไฟอนาคตอยากเป็นนายกเทศบาลมากกว่าสส.เมื่อพรรคภูมิใจไทยยึดกระทรวงมหาดไทยอนุทินชาญวีรกูลก็ผันตัวเองจากหมอหนูกลายเป็นมท.1หรือมท.หนูไปโดยพลันหลายคนจับจ้องตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเมื่อเห็นภาพไตรศุลีไตรสรณกุลอดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเดินตามอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้ากระทรวงคลองหลอดวันแรกก็รู้ได้ทันทีว่าไตรศุลีจะนั่งเลขามท.1แน่นอนในว่าอนุทินชื่นชอบการทำงานของ ‘กวาง ไตรศุลีในบทบาทรองโฆษกรัฐบาลที่เรียนงานการเมืองได้เร็วจนได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ในรัฐบาลประยุทธ์รองกวางหรือรองโฆษกรัฐบาลมีผลงานในการออกข่าวชี้แจงข่าวต่างๆต่อเนื่องและทันท่วงทีเป็นที่รักใคร่ของพี่ๆนักข่าวในทำเนียบเพราะ ‘กวาง ไตรศุลีเรียนรู้เร็วอ่อนน้อมถ่อมตัวเป็นคนเรียบง่ายติดดินการเลือกตั้งปี 2562 มีผู้ใหญ่จากพรรคภูมิใจไทยทาบทาม ‘กวาง ไตรศุลีให้ลงสมัครสสเขตแต่เธอก็ไม่สนใจเพราะเบื่องานการเมืองแต่สุดท้ายพ่อกล่อมก็ยอมเป็นผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่ 30 หลังเลือกตั้งปีนั้นผู้ใหญ่ในพรรคก็ติดต่อให้กวางมาทำงานในตำแหน่งรองโฆษกรัฐบาลเธอก็ชั่งใจอยู่นานกว่าจะตอบตกลงและเมื่อเข้ามาอยู่ในทำเนียบรัฐบาล 4 ปีเธอกลายเป็นนักการเมืองเต็มตัวอนาคตมท.กวาง ไตรศุลีไตรสรณกุลเป็นลูกสาวของวิชิตไตรสรณกุลนายกอบจ.ศรีสะเกษและกันธนัฐฐาไตรสรณกุลผู้พิพากษาสมทบศาลจังหวัดกันทรลักษณ์โดยทั้งคู่มีทายาท2คนที่เล่นการเมืองคือกวางไตรศุลีเลขานุการมท.1และชิตพลไตรสรณกุลสอบจ.ศรีสะเกษเขตอำเภอกันทรลักษณ์ฐานธุรกิจและการเมืองของตระกูลไตรสรณกุลอยู่ที่อำเภอกันทรลักษณ์จ.ศรีสะเกษหัวเมืองชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังมีชื่อเสียงจากทุเรียนภูเขาไฟผู้บุกเบิกเส้นทางการเมืองของตระกูลคือเตี่ยฮวดหรือฮวดไตรสรณกุลอดีตสจ.ศรีสะเกษปี 2518 ปี 2522 เตี่ยฮวดติดปัญหาคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญปี 2522 ห้ามคนต่างด้าวเล่นการเมืองภารกิจของเตี่ยจึงตกมาที่พี่ชายวีระไตรสรณกุลเป็นสจ.ศรีสะเกษต่อเนื่องหลายสมัยจนมาถึงรุ่นของวิชิตปี 2543 วิชิตได้รับเลือกเป็นนายกอบจ.ศรีสะเกษสมัยแรกและเป็นติดต่อกันมาถึง 5 สมัยแล้ว ปัจจุบันนายกรัฐมนตรีวิชิตอยากวางมือแต่ก็ยังหาคนสืบทอดทางการเมืองไม่ได้เพราะลูกสาวไตรศุลีมีความฝันอยากเล่นการเมืองท้องถิ่นขอแค่ระดับนายกเทศมนตรีไม่เอาถึงขั้นนายกอบจ.บทเรียนบ้านใหญ่การเลือกตั้งสส.ศรีสะเกษปี 2566 ถือว่าเป็นครั้งแรกที่บ้านใหญ่กันทรลักษณ์ตัดสินใจลงเล่นการเมืองระดับชาติในสีเสื้อตัวเดียวกันคือพรรคภูมิใจไทยเดิมทีธีระไตรสรณกุลลูกชายคนที่สองของเตี่ยฮวดและพี่ชายของวิชิตเป็นสส.ศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยมาหลายสมัยเช่นเดียวกับลูกสาวคนเล็กของเตี่ยฮวดคืออุดมลักษณ์เพ็งนรพัฒน์ภรรยานายแพทย์จาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ก็เคยเป็นสส.ศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทยปี 2554 สมัยเลือกตั้งปี 2562 นายแพทย์จาตุรงค์หวนกลับมาลงสนามแทนภรรยา และได้เป็นสส.ศรีสะเกษในนามเพื่อไทย น่าเสียดายในการเลือกตั้งปีนี้ทั้งธีระไตรสรณกุลและอุดมลักษณ์เพ็งนรพัฒน์โดนกระแสไล่หนูตีงูเห่าจนสอบตกทั้งคู่ ว่ากันว่าบ้านใหญ่ศรีสะเกษสี่ตระกูลคือไตรสรณกุลแซ่จึง อังคสกุลเกียรติและสันไตรภพในสีเสื้อภูมิใจไทยหวังชนะยกจังหวัดเพื่อคว้าเก้าอี้รัฐมนตรี แต่สุดท้ายเหลือรอดแค่ตระกูลสันไตรภพ ด้านหนึ่งการที่มท.หนูมอบตำแหน่งมท.น้อยหรือเลขามท.หนึ่งให้ ‘กวาง ไตรศุลี ก็คือการเยียวยาบ้านใหญ่สามตระกูลที่พลาดท่าปราชัยเพราะกระแสงูเห่า